ไปเลยเฮีย โอ้โหดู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 เส้นบะหมี่ทำเองนะฮะนี่อยู่บนมือเฮียเขาแล้วโอ้โห ยังเด็ด อ้าว ลงบนตาชั่งเจ็ดสิบปีนะฮะ โอ้โหดู เส้นนี่แบบโคตรดีอ่ะ ดูดิดูสยายเส้น สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มครับร้านนี้เลิศมากลุยครับ ที่เด็ดตลาดพลูยามเย็นนะฮะนี่เลยร้านนี้ บะหมี่ตงเล้งโคตรอร่อยเส้นบะหมี่ทำเองเดี๋ยวมาดูกันเด็ดจริง บะหมี่ตงเล้งนะฮะร้านนี้บะหมี่ทำเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหมาลวกเส้น นี่นะฮะ เส้นขึ้นมา ต้องมาลวกน้ำเย็นเอ้ยมาน็อกน้ำเย็นให้มันเซ็ตตัวใช่ไหมฮะ
ครับ
อ้าวโอ้โหลวกอีกทีหนึ่ง กรอบแน่นอนกรอบกรึบกรอบกรึบ นี่ฮะ พร้อมแล้วเรามาลุยกันดีกว่าเอาโอ้มีคือกล้วยมีหมูแดงหมูย่างนะฮะมีอันนี้คืออะไรครับอันนี้
หมูกรอบครับ
หมูกรอบลูกชิ้นกุ้งใช่ไหมฮะลูกชิ้นปลาทอด
ครับผมอันนี้ลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งอ้าวโอ้มีหนังปลาด้วย
หนังปลาแซลมอน
ตงเล้งนะฮะบะหมี่ทีเด็ดตลาดพลูนะครับร้านนี้มา เป็นบะหมี่ทำเองนะฮะเส้นแบบของร้านเขาเองเลยแล้วเขามีบะหมี่ขายด้วยนะดูควันดิโอ้โห ชิมน้ำให้ดูก่อน ไม่ต้องปรุงเพิ่มอร่อยเลย โอ้โหบะโฟยำครับลุยฮะ อืม เป็นไงบ้าง น้องกรอบ โอ้โห เฮ้ย เส้นแบบนะครับบะหมี่กรอบๆที่ชอบกินอ่ะอย่างนั้นอ่ะไม่มีทำเอง ลุยฮะ อืม อืม หนังปลากรอบ หนังปลากรอบๆนะฮะ โอ้โห ลุยครับ อืม อร่อยมาก แล้วนี่มันกรอบ โอ้ยกรอบนี่ก่อน เลื่อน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  อือหมึกกรอบที่แท้ทรูนะฮะใหญ่มากมา ลุยครับ อืม ร้านนี้นะฮะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอ่ะอร่อยลุยครับ อืม เหนียวหนึบมาก โอ้โห โคตรดีเลย อืม อย่างเล่น นี่ชิ้นกุ้ง ลุยครับ อื อร่อยมาก อันนี้มา บะแห้งยำ เนี่ย บะหมี่ทำเองนะฮะดูเส้น เส้นจะเป็นแบบ ดูรู้ว่ามันมีสไตล์ของเขาเองอ่ะ ขอปรุงนิดนึงเอาเพิ่มหน่อย โรยลงไป บะแห้งยำตงเล้งนะฮะบะหมี่ทำเอง อู้ร้านนี้ อู้โคตรหนึบเลยอ่ะลุยครับ ทั้งนุ่มทั้งกรึบทั้งเด้งบอกว่า ลูกชิ้นปลาก็โคตรดี ลองทำหนึ่ง ตงเล้งนะฮะบะหมี่ทำเองตลาดพลู เส้นบะหมี่โคตรสุดยอดเด็ดมากๆให้ดูซุปเชงๆนะ โอ้โห อร่อยไม่ต้องปรุงครับ มาสาวเส้นดูแบบเพลนๆก่อนเพลนๆลุยครับ อืม โคตรได้ มา เอาเลย ปรุงแบบกินเวลากินป๊อกๆปรุงไปแบบนั้นเลยดีกว่า ตามสไตล์เราเอา สามอย่างลงไปจัดๆนี่ เฮ้ย love มากเส้นบะหมี่โคตรเลิศเลยน้ำซุปแบบนี้นะฮะโอ้โหสีสัน ว้า โคตรอร่อยเลย สุดจริงอ่ะเส้นแบบ บ้าบอมากสยายเส้น เปิดตู้เย็นไหมลุยฮะ อืม เดือดมาก เฮ้ย ตลาดพลูตอนเย็น ของเด็ดโคตรเยอะ วันกลับมาลุยใหม่ลุยครับ ลูกชิ้นปลาร้านนี้นะฮะ โคตรอร่อย มันกรึบมากเด้งมากลุยครับ สุดมาก โอ้ นะครับ เด็ด เอา มาตลาดพลูนะฮะร้านนี้บะหมี่ตงเล้งมาตำได้สุดยอดมากครับโคตรเฉียบอร่อยเด็ดมากเลย